โอ้ มาแบบจัดเต็มแท้เนาะคำนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดไหม อืม กุ้ง ข้าวปุ้น มันได้ฟินอย่างที่จังกินหมูกระทะเนาะ แต่อันนี้หมูทอด <laughs> อืม จวด สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันศุกร์กับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายกับแซลมอนทอด หมูสามชั้นทอดแล้วก็กุ้งสุกนะคะ กินกันเป็นเมี่ยง กินกันเป็นเมี่ยงค่ะ ผัก ผัก ขนมจีน หัวผักกาดแดงสไลซ์ แซลมอน น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ มาแบบจัดเต็มแท้เนาะคำนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดไหม อืม อันนี้หมูสามชั้นทอด ข้าวปุ้น หัวผักกาดสีแดง สไลซ์ น้ำจิ้ม อืม พี่น้อง อืม หมูสามชั้นทอด กินจังสิ ก็แซ่บ อืม <laughs> แซ่บแห้ง จ้า เริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ด คือน้ำจิ้มมันจวดแห้ง แซลมอนเนี่ยเจ้ย เกลือพริกไทยแล้วก็คลุกแป้งโกกินะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ตั้งไว้ทั้งนอกมันจังมาหก อืม กุ้ง ปุ่น มันได้ฟินอย่างที่จังกินหมูกระทะเนาะ แต่อันนี้หมูทอด <laughs> อืม จวด ท่านใดลดน้ำหนักก็ไม่ต้องกินขนมจีนค่ะ ของทอดๆก็บ่ต้อง อยากจ่อยอีดีป่ะ กินแต่ผัก อืม <laughs> บ่ดอก อืม พี่น้องที่ลดน้ำหนักเขาก็จะมีเมนูของเขาอยู่เขากับสิหุยว่ากินหยังสิจ่อยกินหยังสิอ้วนนี่เห็นไหม จ้า อย่าไปยุ่งไปยาก อย่าเฮ็ดให้ชีวิตมันยากอยากจ่อยก็กินแนวมันจ่อย ไงแล้ว อืม บ่อยากจ่อยก็กินไปตามใจปากอืมนั่นแหละ จ่อยก็เคยอ้วนก็เคยอ่ะ ชิล อย่าไปซีเรียส <laughs>